OPPO Reno 15 Pro และ Reno 15 Pro อาจมาพร้อมชิป Dimensity แปดห้าศูนย์ศูนย์ และกล้อง สอง ศูนย์ ศูนย์ เอ็ม พี หลังจากที่ประสบความสำเร็จกับ OPPO Reno สิบสี่ Series ก่อนหน้านี้ล่าสุดได้มีข้อมูลสำคัญของว่าที่สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่าง OPPO Reno 15 Series หลุดออกมาแล้วในรุ่นท็อปอย่าง OPPO Reno 15 Pro และ OPPO Reno 15 Pro ที่มีข่าวลือว่าจะได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่ในทุกด้านจากข่าวสเปคก่อนหน้านี้จนอาจเรียกได้ว่าเป็นการยกระดับครั้งสำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของ Reno Series เลยทีเดียว ส่วนรุ่นที่เปิดตัววางขายล่าสุดในไทยเราก็คือ OPPO Reno สิบสี่ Pro ที่มีราคา สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พร้อมของแถมเป็นฟิล์มกระจกกล้อง ซี ซี ที วี พัดลมพกพา หูฟัง และอื่นๆ อีกเพียบที่ช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada ข้อมูลนี้ถูกเปิดเผยโดยแหล่งข่าววงในจากประเทศจีน Smart พี เค ระบุว่า OPPO Reno 15 Pro และ Pro จะเป็นมือถือกลุ่มแรกๆของโลกที่ได้ใช้ชิปรุ่นใหม่จากค่าย MediaTek อย่าง Dimensity แปดห้าศูนย์ศูนย์ ซึ่งเป็นชิประดับเรือธงรองสร้างขึ้นบนสถาปัตยกรรม สี่ นาโนเมตร มีทั้งประสิทธิภาพการทำงานที่ทรงพลังด้วยกราฟิกที่ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้นตอบโจทย์การใช้งานรอบด้านทั้งการใช้งานทั่วไปถ่ายรูปและเล่นเกม ถึงแม้ว่าในเนื้อหาข้อมูลจะไม่ได้ระบุรุ่นว่าเป็นรุ่นไหนแต่มีการใส่แฮชแท็ก OPPO Reno 15 ที่ดูจะเป็นไปได้สูงว่า Reno 15 Pro Pro อาจใช้ชิปเซ็ต Dimensity แปดห้าศูนย์ศูนย์ ตัวใหม่นี้นั่นเองนอกจากข้อมูลของชิปแล้วยังมีการเผยว่าบางรุ่นจะมีการเน้นไปที่กล้องหลัก สอง ศูนย์ ศูนย์ เอ็ม พี รวมถึงยังมีเลนส์ Periscope Telephoto ซึ่งข้อมูลกล้องนี้จะไปตรงกับข่าวลือก่อนหน้านี้เช่นกันว่ารุ่นใหม่ทั้งสองรุ่นจะมีกล้องความละเอียดสูงและใช้ชิปใหม่ล่าสุดดูข้อมูลเต็ม เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช เทคโฟน ดอท คอม สแลช เว็บ สแลช ลีขีดคาเมราขีดดิสเพลย์ขีด oppo ขีด reno ขีดหนึ่งห้าขีดซีรีส์สแลชสามเก้าหนึ่งสองแปดหนึ่ง ส่วนเนื้อหาอื่นๆจะมีการระบุว่ามีรุ่นที่กำลังพัฒนาใหม่เพื่ออายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวนานเป็นพิเศษโดยมีความจุสูงสุดถึง สิบ ศูนย์ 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 เอ็ม เอ เอช ซึ่งตอนนี้มีรุ่นที่คาดว่าจะใช้ชิปใหม่คือ Redmi Honor และ Realme กำลังพัฒนามือถือที่ใช้ชิปประมวลผล Dimensity แปดห้าศูนย์ศูนย์ อยู่รวมถึง Redmi Turbo ห้า Honor Power สอง และ Realme Neo แปด ตามลำดับโดยรุ่นที่จะมีแบตขนาดใหญ่ก็คือคาดว่า Honor Power สอง ที่มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุ สิบ ศูนย์ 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 เอ็ม เอ เอช สำหรับคุณสมบัติด้านอื่นๆ คาดว่า OPPO Reno 15 Series จะยังคงมาพร้อมหน้าจอ แอล อี ดี ที พี ความละเอียด หนึ่ง ห้า เค คุณภาพสูงโดยอาจมีขนาดหน้าจอที่แตกต่างกันไปในแต่ละรุ่นย่อยทั้งจอขนาด หกจุดสาม นิ้ว หกจุดห้าเก้า นิ้ว และ หกจุดเจ็ดแปด นิ้ว ซึ่งรุ่นกลางจะมีกล้องหลักความละเอียด สอง ศูนย์ ศูนย์ เอ็ม พี เซนเซอร์ Samsung เอช พี ห้า และเลนส์ Periscope ส่วนรุ่น หกจุดเจ็ดแปด นิ้วจอใหญ่สุดจะมาพร้อมหน้าจอ แอล ที พี โอ แอล อี ดี ความละเอียด หนึ่ง ห้า เค มีกล้องหลัก สอง ศูนย์ ศูนย์ เอ็ม พี เซนเซอร์เดียวกันรวมถึงกล้อง Periscope ด้วย แม้ว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะยังเป็นเพียงข่าวลือแต่หากสเปคออกมาตามนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่ที่น่าสนใจมากด้วยฟีเจอร์ระดับเรือธงที่ครบครันทั้งประสิทธิภาพกล้องถ่ายภาพและอื่นๆ โดยคาดว่า OPPO Reno 15 Pro Series นี้จะเปิดตัวในประเทศจีนช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ก่อนจะทยอยเปิดตัวในตลาดโลกช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก ต่อไป